พออาหารเหลืองแล้วแม่เพ็ญก็จะเท เทไข่ลงไปค่ะ ไข่ที่แม่เพ็ญตีไว้ค่ะ บางคนก็ ทุบใส่ไปเลย โอ้ย ไข่ <laughs> เกือบไหม้ ว่าจะให้มันสุกข้างล่าง กลับไข่ให้มันสุกค่ะ คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วแม่เพ็ญก็จะใส่ ผักค่ะ อาหารง่ายมากเลยค่ะวันนี้แม่เพ็ญก็จะใส่ แตง ที่เตรียมเอาไว้แล้ว แม่เพ็ญชอบเหยาะน้ำปลานิดนึงค่ะ น้ำปลาซอส แล้วก็น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยค่ะ ตัวนี้ก็เป็น เป็นรสดีที่ไม่มีชูรสค่ะ แล้วก็ต้องใส่น้ำตาลนิดหน่อยเพื่อความกลมกล่อมค่ะ นิดเดียว พริกไทย เกลือ โอ้โห เค็มหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย <laughs> หลายอย่างจัง อืม อย่าให้หวาน อย่าให้เค็ม ให้มันพอดีพอดีกลมกล่อม แค่นี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหมคะ เยอะมากเลย แล้วก็ไม่เป็นจะไม่ ผัดให้มันสุก เพราะว่าผักมันจะไม่กรอบอะค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ไม่ต้องชิม คิดว่า คิดว่า perfect แล้ว น่าทานไหมคะ ที่ทำนี้ไม่ได้ทำทานเองค่ะ จะเอาไปทำบุญค่ะ ให้เพนทำอาหาร เอ่อ อย่างเดียว เพราะว่าแม่ครัวเขามีอยู่ที่วัด เดี๋ยวแม่เพนก็จะไปอุ่นค่ะ แล้วก็จะไปรับ แม่ครัวเขาทำเอาไว้ แม่เพนก็จะไป ไปรับที่บ้านแม่ครัว แล้วก็มีอาหารสองอย่างที่วัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ และนี่ก็คือหม้อข้าวที่แม่เพ็ญหุงแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ อุ้ยงามมากเลย แม่เพ็ญก็จะซุยค่ะ ข้าวชั้นหนึ่งเลยค่ะ เพราะว่าไปซื้อกับแม่ครัว แม่ครัวบอกว่าต้องเอาข้าวนี้หุงให้พระ แม่เพ็ญก็ได้เอามากระสอบหนึ่งค่ะหูไอ ไอเข้ากล้อง โอ้ย เยอะเลยค่ะ เกือบเต็มหม้อเลยค่ะ ตอนนี้แม่เพ็ญก็เรียบร้อยแล้วค่ะ จะไปวัดค่ะ ตะกร้า มีอาหารข้างในแม่เพ็ญใส่ถุงเพราะมันง่ายค่ะ แล้วก็มีผลไม้ ที่แม่เพ็ญล้างเอาไว้ก่อนนอนนะคะ ล้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนเย็นเลย มีผลไม้ แล้วก็นมค่ะ วันนี้แม่เพ็ญทำอาหารแค่อย่างเดียว ผลไม้ถาดหนึ่งแล้วก็นม เพราะว่าที่วัดแม่ครัวเขาทำเอาไว้แล้วค่ะ แม่เพ็ญก็เลยทำอาหารแค่อย่างเดียว เมื่อคราวที่แล้วทำสามอย่าง เพราะว่าไม่คิดว่าใครจะมาวัดค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมแล้วค่ะผลไม้ผลไม้ จะต้องใส่อย่างนี้อย่างนี้ <laughs> ผลไม้เย็นแล้วก็อาหารร้อนนะคะ ไม่เป็นจะแบ่งแยกคนละครึ่ง เอากระดาษมา มารอง แล้วก็ที่เนี่ยค่ะ ที่รองหม้อข้าวอ่ะ มันจะช่วยได้ค่ะ นี่ก็เป็นตะกร้าของแม่เพ็ญค่ะ แม่เพ็ญก็จะใส่นมแล้วก็ผลไม้ ด้านนี้ จะมีกระดาษหลายชั้นเลยค่ะ แล้วก็มี มีเขียงเล็กๆ แล้วก็มีที่รองหม้อมากั้นเอาไว้ไม่ให้อาหารร้อนกับอาหารเย็นปนกัน มันก็จะถือด้วยกันได้ค่ะ อย่างนี้ค่ะ อืม กล้วยอีกลูก กล้วยอีกสองลูก ใส่ตรงนี้โอเคค่ะ เรียบร้อยค่ะ ไปค่ะ ไปวัดด้วยกันค่ะ